ทุกคนสายด่วนเจนุกคือ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอกันเยอะมากนะคะบอกเลยใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างนะฟรีนะคะ จัด นะคะบนชอบแปดนะคะ ล่างชอบสามนะคะ โอเคนะคะก็เฮงๆนะอ่ะมาพร้อมยัง พร้อมยัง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 นะคะสวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนดูจ้าสวัสดีหนึ่งหมื่นแปดพันคนดูนะ เอาให้ถึงสองหมื่นเลยป่ะแล้วเดี๋ยวให้แคป มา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  โอเคสวัสดีค่ะมาเดี๋ยวเจนุให้แคปละ คนดูเท่าไหร่เท่ากันค่ะขอให้เฮงนะเฮงเฮงไปด้วยกันนะผิดถูกอย่าว่ากันนะ มาหมื่นเก้าแล้วเอาให้ถึงหมื่นเก้าก่อนมาเดี๋ยวขอให้รูปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเจ๊ให้แคปเลย นะคะนานๆทีจะมีคนดูเยอะขนาดนี้นะคะ อ่านะคะก็คือแล้วแต่นะคะเจนุกชอบหนึ่งห้าห้าสามนะคะ capture ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้เป็นใบน้ำเงินนะคะแคปได้เลย นะคะใบน้ำเงินนะคะห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์นะคะอันนี้ก็เป็นใบน้ำเงินนะใบน้ำเงินนะคะเผื่อใครชอบตามได้เลยค่ะเผื่อใครชอบตามได้เลยค่ะโอเคค่ะใบน้ำเงินนะ โอเคโอเคค่ะ อ่ะ และอันนี้ก็คือเป็นเลขความฝันค่ะเป็นเลขความฝันนะคะ เป็นเลขความฝันนะ อ่า capture ค่ะ เลขความฝันนะคะจริงๆเจนุก็ไม่ได้ฝันหรอกแต่เป็นเลขชอบนะคะเจนุชอบสามศูนย์ระวังสามห้าแล้วก็แปดแปดสามค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเลยค่ะ capture ค่ะห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์ค่ะนะคะ โอเคดูนะอันนี้คือใบเลขความฝันนะคะ เออชอบตามได้นะคะและนี่คือสายด่วนค่ะแม่ สายด่วนค่ะ capture ค่ะ นะคะ capture ค่ะห้า สี่ สาม สองนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะแม่นะเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะแม่แม่ นะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะเจนุกว่าบนน่ะแปดน่าจะมานะคะ เออก็เลยว่าใส่แปดเยอะไปหน่อยนะคะเจนุเจนุกคิดว่าบนแปดมานะคะบนบนชอบแปดนะคะ อ่าเดี๋ยวให้แช่นานๆเลยค่ะให้แคปนานๆเลยค่ะให้แคปแบบนานๆเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนใครสนใจนะคะคุมหิวเจนุกนะคะขอขายของหน่อยนะขอขายของนิดนึงนะคะเออไหนๆก็ให้แนวทางแล้วนะคะทุกคนใครสนใจคุมหิวเจนุกนะคะหนึ่งกล่องมีสิบห้าแคปซูลนะคะทานได้สิบห้าวันนะคะเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะคะมีอย.ทุกอย่างถูกต้องนะคะมี จี เอ็ม พี นะคะ ทุกอย่างถูกต้องนะคะหนึ่งกล่องสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะซื้อสองกล่องยิ่งถูกซื้อสามกล่องยิ่งถูกนะคะอันนี้ก็คือเป็นสินค้าคุมหิวของเจนุกนะคะใครสนใจนะคะแนะนำนะคะให้ทานหลังอาหารเท่านั้นนะคะกินข้าวเสร็จนะคะสิบห้านาทีกินเลยหนึ่งเม็ดคุมหิวตั้งแต่เม็ดแรกนะคะการันตีเลยค่ะนะคะถ้าคิดถ้าซื้อไปแล้วไม่เห็นผล ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อต่อโยนทิ้งไปเลยจบนะคะเออบอกเลยว่าเจนุกอะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากใครสนใจทักแชทลิงก์ที่เจนุกปักหมุดได้เลยนะคุมหิวเจนุก